สวีดัสสวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน โอ้ย ลืมใส่เข็มขัด เดี๋ยวใส่เข็มขัดก่อนพี่น้องแป๊บนึง เรียบร้อย พ้อกันอีกแล้วกับช่องอนิสาเสียงใสเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official นะคะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะกะกำลังสิเดินทางไปงานอยู่ที่อ่าปตทน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้องวันนี้คิวงานรถแห่ของเราในช่วงแห่เช้านะคะ พี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะคะในการแห่มื้อนี้มื้อนี้ออกเร็วจักหน่อยนะคะ ออกแปดโมงเช้ากะว่าไปฮอดพู้นก็สิได้ไปกินข้าวกับทีมงานนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็หลายคนบอกว่าให้อัดคลิปรีวิวรถใหม่หน่อยว่าซั่นร่วมแสดงความยินดีนำว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ ก็เลยสิพาพี่น้องเบิ่งรถแล้วก็เว้าที่ไปที่มาของการออกรถของอันนี้ในครั้งนี้นะคะ ว่าตัดสินใจจั่งใดจั่งได้รถกระบะสี่ประตูไททันนะคะ เดี๋ยวสิมาเว้าให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องฟังในคลิปนี้นะคะ พร้อมกับเบิ่งอ่ารีวิวรถนะคะ มาดูกันเลยจ้า อ่ะ ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความก่อนเนาะ บางคนสอบถามมาหลายคนแรงอันนี้ก็เลยกะว่าเดี๋ยวสิอ่าถ่ายคลิปนะคะ ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ฟังพร้อมๆกันนะคะ จากปากอันนี้เนาะนะคะกะสิเว้าเรื่องออกรถนะคะ กรณีที่ตัดสินใจออกรถคือช่วงเดือนสองเดือนมาเนี่ย คือแบบรถคันเก่ามีปัญหาดู๋แรงบ่ว่าสิเป็นการซ่อมหรือว่าอ่าการเดินทางค่อนข้างที่สิยาก สักระยะใหญ่ใหญ่หนึ่งแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่สิออกรถ แล้วก็พูดถึงว่าเนาะอ่าหลายคนบอกว่าคือบ่เอาคือ อั่น พี่วรชัยจั่งสะดวกสบายหรืออิหยังจั่งซี้นะคะ ตามความชอบอันนี้มีความรู้สึกว่าอ่ารถกระบะมันสามารถขนของได้หลากหลาย แล้วก็สามารถใช้งานได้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 หลายกว่าแบบพวกรถนอน ถ้าพวกรถนอนคือจั่งพวกพี่วรชัย พี่วัด พี่อิหยังที่เพิ่นออกรถนอนรถหยังกัน อ่ารถที่สะดวกสบายนู่นนี่นั่น หนึ่งแหละราคามันสูงนะคะ แรงเรามันก็สิ มันก็สิบ่บ่บ่สู้ แล้วก็มีความรู้สึกว่าคันคันรถกระบะ มันแกร่ง มัน มันเขาเรียกว่าอิหยังอะ มันมันดูแบบ smart กว่าจั่งซี้นะ มันเป็นแบบสไตล์เราอยากอยากขับแบบเท่เท่เก๋เก๋จั่งซี้นะ แต่ว่าคันรถแบบงามงามรถแบบ Pajero Fortuner Ford ที่แบบนู่นนี่นั่นจั่งซี้ เราก็มีความรู้สึกว่ามันบ่เข้ากันกับเรา มันมันดูแบบ หรูหราเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพูดถึงว่าสรุปก็คือมันแพงเหรอพี่น้อง <laughs> แต่ว่ารถกระบะมันก็สูสีกับพ่อซ้ำเฮาสิสิบืนได้ และก็ก่อนอื่นก่อนไกลก็ต้องขอขอบคุณผู้คอยสนับสนุน support และให้โอกาสมาตลอดขอบคุณ บอสโจซอนุชนะคะ ที่ให้อันนี้ได้มีที่ทำมาหากิน ได้รู้จักพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคน จนว่าได้มีมื้อนี้นะคะ ก็เก็บหอมรอมริบมาแล้วก็ ยืมนั่นแน่ยืมนี่แน่มาใส่กันพี่น้อง พูดถึงว่ามันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะการออกรถ แล้วก็ในระยะยาวเรายังมีส่งงวดส่งอะไรอยู่ ก็ค่อนข้างที่สิ ต้องประหยัดอดออมทำงานให้มากขึ้น นะคะ ก็นี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละที่ไปที่มาก็คือ การเดินทางมันบ่ค่อยสะดวกสบายและรถคันเก่าคือ ซ่อมหนักด้วยนะคะ รอบนี้คือซ่อมหนักนางก็พูดถึงว่านางก็หลายปีแล้วเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดา นะคะ ที่สิผุพังไปบ้าง เพราะว่าการใช้งานมันหนัก รถคันเก่าได้สิบปีนะคะ หมดงวดแล้ว หมดงวดได้ ปีแล้ว รถคันเก่านะคะ ก็เลยตัดสินใจ นะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อวยพรให้อันนี้นะคะ อวยพรให้อันนี้มือ เมื่อวานนี้นะคะ ต้องขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคำอวยพร และก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนค่าเจิมรถนะคะ คุณพ่อสมชาย คุณพ่อสุบิน พี่ชายเกาหลี แล้วก็พี่น้องหลายๆคน เอฟ ซี ที่ ดูแลสนับสนุน support มาตลอด ขอบคุณบ้านส้ม แล้วก็ขอบคุณหลายๆบ้าน นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือว่าล่ะพี่น้องขาดบ่ได้คือบอสโจซอนุชที่เพิ่นให้โอกาสเราได้มายืนจุดจุดนี้ ได้รู้จักแฟนเพลงได้รู้จักพี่น้องซุคน นะคะ ผ่านทาง YouTube แหน่ผ่านทางช่อง Facebook แหน่หลากหลายนะคะมื้อนี้ต้องขอบคุณหลายๆคันขาดเพิ่นก็คือสิบ่มีอันนี้ในมื้อนี้พี่น้องก็สิบ่ได้ เบิ่งคลิปเบิ่งช่องอันนี้นะคะก็ดีใจหลาย นะคะ หลายคนบอกว่า อันนี้เอารถมาแล้วทำไมไม่เห็นเจิม เจิมแล้วเด้อจ้าเด้อ เจิมแล้ว เจิมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อวานนี้รับรถเก้าโมงเช้า เป๊ะ แล้วก็ ขับรถจากโชว์รูมไปเจิมอยู่พระธาตุขามแก่น นะคะ แล้วจากเจิมรถแล้วก็ไปงาน อยู่สารคาม ระยะทางไม่ไกลมากนะคะ แต่ว่าตามผู้เฒ่าบ้านหนูก็คือเอารถออกปุ๊บก็คือต้องไปเจิมเลย ข้ามมื้อข้ามวันบ่ได้ นะคะ ก็เลยได้ไปเจิม รถเมื่อวานนี้นะคะสำหรับวันนี้อันนี้ก็มาเจิมกับพ่ออยู่ที่บ้าน เพราะว่าเมื่อวานนี้แม่เจิมให้อยู่กับหลวงปู่แล้ว แม่ขึ้นให้แล้วนะคะ บัดนี้มื้อนี้ก็เลยให้พ่อขึ้นรถให้พ่อเจิมรถให้ แล้วก็ป้า ป้ากับลุงก็เจิมให้นะคะพี่น้อง มาเจิมอยู่บ้าน เจิมอยู่บ้านก็กินข้าวกินหยังแล้วก็แต่งหน้าแต่งตามางานมื้อนี้นะคะ หลายคนที่เพิ่นอยากเบิ่งก็เลยสิมาเว้าแล้วก็มา อ่า ถ่ายให้เบิ่งนะคะว่ารถมันจั่งใดมาจั่งใดนะคะ ส่วนรถคันนี้ อ่า หลายคนถามว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนเด้อ เพราะว่าเรื่อง เรื่องพวกนี้บ่ค่อยอยากออกสื่อปานใดนะคะ แต่ว่าต้องบอกทุกคนไว้ก่อนว่าคลิปที่ทำขึ้นมาวันนี้ไม่ใช่การอวดอ้างแต่อย่างใด แต่คลิปที่เฮ็ดออกมาอยากให้คนที่รับชมได้มีกำลังใจในการสู้งาน หลายคนยังไม่กล้าที่จะออกรถ คิดหลายๆอย่าง แต่ถ้าสมมุติว่าพี่น้องได้เฮ็ดการเฮ็ดงานหรือว่าในการเดินทางมันลำบาก หนูคิดว่ารถก็เป็นยานพาหนะอันหนึ่งที่อำนวยความสะดวกให้เราได้ อย่างเช่นการไปนั่นไปนี่ไปเฮ็ดงานเลิกงานนู่นนี่นั่น คือมันสำคัญนะคะ รถมันสำคัญก็เลยต้องตัดสินใจเอา แล้วก็หวังว่าการตัดสินใจครั้งนี้ แต่ละเดือนเจ้าของสิลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะพี่น้อง ก็สาธุแล้วก็ภาวนาแบบนั้น บืนเอาพี่น้อง รถคันนี้มีมูลค่าเยอะอยู่นะคะ เฉียดเฉียดล้าน แต่ไม่ถึงล้าน เพราะว่าอันนี้เอาเกียร์ธรรมดา หลายคน อ่า ก็บอกว่าคือบ่เอาออโต้ อันนี้เป็นคนที่บ่มักขับรถออโต้ เพราะมีความรู้สึกว่าเจ้าของเป็นคนง่วงนอนดู๋ ถ้าได้ใส่เกียร์นั่นนู่นนั่นเกียร์เป็นเกียร์กระปุกเกียร์ธรรมดาเนี่ย มันจะอันนี้ก่อน แล้วก็คันเก่าก็เป็นเกียร์ธรรมดา ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันชินกับเกียร์ธรรมดาแล้ว ก็เลยบ่อยากได้ออโต้นะคะ ก็เลยได้เอาเกียร์ธรรมดา อันนี้รถอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็เป็นรุ่นไม่ใช่รุ่นท็อป เป็นรุ่นธรรมดา เป็นรุ่นธรรมดาเลยค่ะ ไม่ใช่รุ่นท็อป เพราะว่าอะไรหนึ่งรุ่นท็อปก็ล้านกว่าอยู่แล้ว เราก็ว่าเราน่าจะบ่ไหว ก็เลยว่าเออพี่มี มีรุ่นนี้แต่ว่าขอถูกๆได้ไหม อะไรก็ได้ พี่จะลดการเล่นลูกเล่นอะไรมันก็ได้ ขอแค่ว่าให้มันไม่ถึงล้านได้ไหม อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยได้คันนี้มานะคะ ได้สีขาวนะคะ พร้อมด้วยตกแต่งทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็มี ก็บ่แม่นว่าขี้ร้ายดอกพี่น้อง แม่นบ่แม่นตัวท็อปมันก็ มันก็อันนี้อยู่ แต่ตัวท็อปน่ะเรามัน มัน มันก็สิบืนเจ้าของโพด ก็เลยว่าเออเอาแบบเกียร์กระปุกธรรมดาแล้วก็นู่นนี่นั่นธรรมดานะคะ รถคันนี้ก็เลยเป็น รถเกียร์กระปุก เกียร์กระปุก บ่แม่นออโต้ค่ะ เกียร์กระปุกแล้วก็ อ่าลูกเล่นลูกอะไรก็มีที่ฟังเพลงเชื่อมบลูทูธนู่นนั่นชาร์จบงชาร์จแบตก็มีหมดทุกอย่าง เพียงแค่ว่าบ่แม่นตัวท็อปนะคะ หลายคนแบบสงสัยก็เลยมาเว้าให้ฟังในคลิปนี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยว เฮามารอเบิ่งรีวิวกันเลยกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตขับรถก่อนไปฮอดงานก็สิได้ถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งแม่นว่าบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปพี่น้องก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อค่ะเด้อก็ขอกำลังใจจากพี่จากน้องคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคย ฝากทีมงานรถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง มิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำสุขุสุคนมีการมีงานอย่าลืมเอิ้นใส่เอิ้นหาพวกเราทีมงานรถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดนะคะ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวสีมารีวิว เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตขับรถสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็จะถ่ายรีวิวให้ดูนะคะ เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดเฮาก็บอกให้พี่น้องได้ฟังแล้วนะคะบัดนี้ก็สิมา ถ่ายรีวิวรถให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตขับรถไปถึงงานก่อนนะคะ นี่นะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย อันนี้อันอันนี้เพื่อนนั่น <coughs> เพื่อนเจิมให้นะคะพระอาจารย์เจิมตรงนี้ให้กับหมอกข้างด้านบน นี่นะคะใส่ยันใส่อะไรให้เมื่อวานนี้นะคะ นี่ประมาณนี้เด้อ แล้วก็มีตัวเดินทางเป็นเพื่อนน้องแมวเหมียว นะคะนี่ นี่ <laughs> นะคะพี่น้อง ปึ๊บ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 เป็นเบาะแล้วก็ ถอดถุงออกแล้ว อันนี้เสื้อผ้าของแต่งตัวแล้วก็ หมอนผ้าห่มนี่นะคะ เดินทางคนเดียวนะคะ ประมาณนี้แล้วก็มีช่องใส่ของตรงนี้ นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะพี่น้องเกียร์ธรรมดา ประมาณนี้แหละค่ะ ด้านใน เดี๋ยวมาดูด้านนอกกันนะจ๊ะ อันนี้เป็นถังน้ำมัน นี่ อันนี้พระอาจารย์เพิ่นคล้องนี่ให้นำ เดี๋ยวไปเบิ่งด้านนอกค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นด้านนอกนะคะ ยาว หลายคนถามไปทะเบียน ไปทะเบียนตัวนี้เด้อ ประมาณนี้นะคะ ด้านข้างด้านข้าง ครับ ด้านหลัง ด้านหลัง อันนั้นก็ของของแต่งหน้า ประมาณนี้แหละพี่น้องก็สีประมาณนี้นะคะสำหรับ ด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะ ถ้าไลฟ์กับบดีเพิ่นสิว่าโปรโมทให้เพิ่น <laughs> เพิ่นว่ามีค่าจ้างโปรโมทนะคะ พี่น้อง กะสิประมาณนี้ค่ะพ่อได้ขี่บ่ได้หรูหราหยังมากมาย เอาเท่าที่ตัวเอง คิดว่าไหว แค่นั้นพอ ว่าแต่บ่เป็นภาระของผู้อื่นก็ดีที่สุดแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็รอนะคะ รถแห่มาถึงแล้วนั่น รถแห่อยู่ทางข้าง เอาใส่ละคือบ่เห็น นี่ รถแห่นะคะ รถแห่กำลังตั้งของตั้งอะไร วันนี้เราเล่นสิบโมง ตอนนี้เก้าโมงตรงค่ะ ก็เลยมานั่งรออยู่ในรถแต่งตัวแต่งหยังนะคะพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ ก็คือจั่งว่าล่ะพี่น้อง ถ้าเราบ่เป็นหนี้ เราก็บ่สะดวกสบายในการขับรถขับลา บางทีหนี้ก็ทำให้เรามีความทะเยอทะยาน มีความตั้งอกตั้งใจหาเงินหาคำให้ได้มากที่สุดเพื่อใช้หนี้แล้วก็ดำรงชีวิตต่อไป การเป็นหนี้ถ้าคิดในด้านลบก็ลบ คิดในด้านบวกก็บวก ในด้านบวกในที่นี้คือการที่เราเป็นหนี้ การที่เราเอารถเอาหยังมาเพื่อว่าแต่ละเดือนต้องใช้หนี้งวดรถจั่งซั้นจั่งซี้ คันเราคิดหลายก็สิปวดหัว แต่เราต้องค่อยค่อยคิด คันมื้อหนึ่งเราบ่เป็นหนี้ เราก็บ่ได้ขี่รถงามงาม บ่ได้ขี่รถสะดวกสบาย ไปกงไปงานหยังก็บ่ได้สะดวกสบาย แต่คันเราเป็นหนี้ หนึ่งล่ะ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า มื้อนี้กูต้องฟ้าวไปเฮ็ดงานเด้อ ต้องฟ้าวไปงานไปหยังเดินทางนู่นนี่นั่น มันสิได้มีความกระตือรือร้นในการเฮ็ดงานหาเงินเพื่อมาใช้หนี้ แล้วก็ใช้ชีวิตให้อยู่ดีกินดีแค่นั้นนะคะ บางทีมันเป็นแรงผลักดันทำให้เราสู้งานนะคะพี่น้อง แต่คันคิดในด้านลบนี่ก็ว่า โอ๊ย เอามาก็มาเป็นภารงภาระงวดรถงวดนี้กูสิหาไสวะ จั่งซี้ คิดยากแล้วเดะบัดนี้ แต่ถ้าอย่างนี้ก็คือนี่แหละ เหมือนที่หนูพูด เราคิดง่ายง่ายแค่ว่า เราทำงานทุกวัน เราต้องเก็บส่วนนี้นะ กินส่วนนี้นะ ทำอย่างนี้อย่างนี้ ส่วนนี้ส่วนนี้นะ แค่นั้นชีวิตก็มีความสุขแล้วค่ะพี่น้อง อย่าไปคิดหลาย คิดหลายก็บ่ดีนะ บ่คิดก็บ่ดีนะคะ อ่ะ ถือว่าสู้ต่อไปนะคะ เรามีลูกคนโตแล้วนะคะ เราก็ต้องมีความขยันหมั่นเพียรอดทน แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ ให้อันนี้ได้มีมื้อนี้ แต่ที่สำคัญคือขาดบ่ได้คือเสาหลักของคนให้โอกาส ก็คือบอสโจ สนุเทิดทูนไว้ ขอบคุณโอกาสดีๆ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนนะคะ ที่ให้กำลังใจอันนี้ตั้งแต่มื้อแรกจนมาถึงมื้อนี้นะคะบ่มีหยังนอกจากคำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าท้ายคลิปเลยพี่น้อง ภูมิใจดีใจที่เจ้าของได้มีมื้อนี้ได้มีรถขี่ไปงานแบบสะดวกสบายคือหมู่แล้วนะคะ ต่อไปก็สิบ่ยากหมู่แล้วเดะบัดนี้ก็สิเดินไป เฮ็ดงานทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็เรื่องมามางานช้าหรืออิหยังก็สิบ่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือมาถึงงานก่อนหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ก่อนนี่ที่ไปช้าหนึ่งละรถยางรั่วยางแตกน้ำท่วมไปนั่นนะคะซัมมาปีพี่น้อง แต่อันนี้คือเราสะดวกสบายในที่นี้แล้ว เราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ให้สมกับที่เพิ่นให้โอกาส และก็สมกับพี่น้องให้กำลังใจนะคะ ฝากทีมงานรถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ